เป็นมือผู้หญิงขาวเรียวข้ามมาจากเบาะหลังอะค่ะ แย่งพวงมาลัยค่ะ
ครับ
เหมือนข้ามมาแล้วก็ดึงพวงมาลัย
แหวก่อนจะไปดูของฟรี ตังก็ไม่ต้องเสีย ช่วยกด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามข้างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้สายจี๊ดด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสัมภาษณ์อีกประสบการณ์หนึ่งครับของคุณครูท่านหนึ่งนะที่จังหวัดตาก คุณครูท่านนี้เนี่ยมีประสบการณ์เยอะมากและประสบการณ์หลอนๆด้วยแปลกๆ แล้วก็เกี่ยวกับล็อกเก็ตนะแล้วก็ตะกรุดแล้วก็เหรียญเอาเป็นว่าทุกอย่างเลยดีกว่านะที่บูชาวัตถุมงคลหลวงปู่ไปนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในสายจี๊ดนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมาถามประสบการณ์ให้เจ้าตัวเล่าประสบการณ์จริงเลยนะครับ สวัสดีครับคุณครูครับคุณครูเอี้ยง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณครูเอี้ยงตอนนี้เป็นคุณครูอยู่โรงเรียนอะไรครับ
เป็นคุณครูอยู่โรงเรียนตากสินราชานุสรณ์ค่ะ จังหวัดตากค่ะ
อ่าประสบการณ์ครูเอี้ยงวัตถุมงคลแรกเลยของหลวงปู่เนี่ยที่คุณครูเอี้ยงเจอประสบการณ์เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
อ่า ประสบการณ์แรกเลยค่ะ เป็นล็อกเก็ตถักซีเปียค่ะ ตอนนั้นน่ะ ก็คือเหมือนเพิ่งเข้าสายจี๊ดมา แล้วก็บูชามาต่อจากพี่ ๆ ในสายเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ก็คือพอเช่าบูชามาเสร็จปุ๊บ ก็ยังไม่ได้เลี่ยมขึ้นคอค่ะ ก็คือยังไม่ได้มีจังหวะไปเลี่ยม แต่ว่าก็คือพกใส่กระเป๋าสะพายอะค่ะ
ครับ
ผู้หญิงอะค่ะ เป็นเป้อยู่ข้างหลัง ก็คือไปไหนก็คือสะพายไปด้วย
ครับ
แล้ววันนั้นน่ะค่ะ ก็คือจะขับรถไปทางแม่สอด ช่วงโพล้เพล้จะไปส่งน้อง พอดีน้องทำงานอยู่บน เหมือนจะต้องขึ้นเขาขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เป็นช่วงโพล้เพล้ แล้วล็อกเก็ตเนี่ยค่ะ คืออยู่เบาะหลังด้วยนะคะ ก็คือเอี้ยงอะเป็นคนขับรถค่ะ แล้วก็เหมือนกระเป๋าอะเราก็จะวางไว้ที่ข้างหลังรถเงี้ยค่ะ เบาะหลังอะค่ะของรถเก๋งเงี้ยค่ะ
ครับครับนึกออก
ทีเนี้ยค่ะ ก็คือเป็นช่วงโค้งที่จะขึ้น
ขึ้นเนิน
เหมือนจะขึ้นเขาใช่ค่ะ จะขึ้นเนิน
ขั้นเขา
เงี้ยค่ะ ด้วยความที่แบบมันโพล้เพล้ ก็คือไม่ ไม่ค่อยเห็น อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเร่งรถเพื่อจะแบบเหมือนจะขึ้น เงี้ยค่ะ เป็นทางที่ไม่ค่อยถนัด
ครับ
เสร็จปุ๊บ อยู่ ๆ อะค่ะ เป็นมือผู้หญิงค่ะ เป็นมือแบบผู้หญิงสวย มือขาวเรียวข้ามมาจากเบาะหลังอะค่ะ แย่งพวงมาลัยค่ะ มือขวาด้วยนะคะ แบบ
ครับ
เหมือนข้ามมาแล้วก็ดึงพวงมาลัย ก็คือเหมือน เหมือนเอี้ยงอะดึงพวงมาลัยออกเพื่อแบบเหมือนจะแซงขึ้นไป แล้วก็คือเหมือนเขาดึงพวงมาลัยกลับ แล้วเอี้ยงก็ตกใจ พอตกใจเสร็จปุ๊บ
คือดึงพวงมาลัยกลับไม่ให้แซง
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็คือแบบเอี้ยงก็ตกใจ พอตกใจปุ๊บ เท้าจากที่เราเหยียบอยู่อะค่ะ ก็ผ่อน พอผ่อนไปเสร็จปุ๊บ ข้างหน้าอะค่ะ คือเป็นรถ เหมือนเป็นรถใหญ่อะค่ะ รถสิบล้อเหล็ก
รถบรรทุกอ่า
ๆ อะค่ะที่เป็นรถใหญ่ค่ะ
ครับครับ
ก็คือถ้าแบบเหมือนขึ้นไปอะ ก็คือชน แต่ถ้าเราแรงขึ้นไปแล้วหักหลบ ก็คือตกเขา เงี้ยค่ะ
อืมอืม
คือแบบวันนั้นแบบ อื้อฮือ ใจสั่นมาก พอไปส่งน้องเสร็จกลับมา ก็คือสวดมนต์กลับมาตลอดทางเลยค่ะ อันนั้นน่ะเป็นประสบการณ์ครั้งแรก
คือรถรถที่สวนมามันไม่มีไฟหรือว่าไง
มันเป็นรถแบบรถพ่วงที่ขนตู้คอนเทนเนอร์อะค่ะ แต่มันจะเป็นไฟแบบสีแดงท้ายรถที่แบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มัว ๆ เหมือนแบบรถเก่า ๆ ที่ไฟอะไรมันก็ไม่
อ๋ออ๋อ
คือไม่ชัด แล้วก็คือมันช่วงโพล้เพล้ หนูก็แบบตาเบลอ อาจจะแบบไม่ค่อยเห็น หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
ครับ
ก็คือคิดว่าไม่มีอะไร ก็คือก็แซงขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนี่ก็คือมือปริศนา
อาค่ะ อันนี้ประสบการณ์แรกเลย ซึ่งแบบหนูแบบเชื่อแบบหมดใจวันนั้น แล้วคือถ้าแบบว่าจะพูดว่าเหมือนเป็นเงามือตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย คือก็ไม่ใช่ค่ะ เพราะหนูอะจะเป็นคนที่แบบเหมือนจะใส่ข้อมือ จะมีสายสิญจน์ มีนู่นมีนี่ คือ แต่อันนั้นน่ะค่ะเป็นมือเปล่า ๆ แล้วก็คือค่อนข้างแบบ
อืม
เรียวขาว แล้วก็คือไม่ใช่มือใหญ่แบบมือหนูอะค่ะ คือ คือหนูจะเป็นข้อมือใหญ่เนี่ย อันนี้มือจะแบบเรียวสวยเลยค่ะ
อันนี้ไม่บังเอิญเพราะมีอีกประสบการณ์หนึ่งก็จะไปสัมภาษณ์เหมือนกันนั้นก็ใส่ล็อกเก็ตเจอคนหัวขาดมายืนขวางไม่งั้นรถชนกันตาย
ค่ะ
มายืนทำให้รถหยุดก็คือน่าจะเป็นแบบว่าวิญญาณหรือแต่ว่าของครูเอี้ยงเนี่ยน่าจะเป็นเทวดาหรือเป็นวิญญาณที่ดีเพราะมือเขาสวย
คือ สวยค่ะ ผิวพรรณสวยมากค่ะ
เออ
คือหนู หนูแบบยังจำได้ติดตาแบบ
เป็นบริวารหลวงปู่นี่แหละ
คือแบบ คือเนี่ย ตอนเนี้ยยังขนลุกเลย พอนึกถึงแบบ ทึก นึกถึงท่าน อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบนั่นแหละค่ะ
เนี่ยอันนี้ครูเอี้ยงได้ทำบุญให้เจ้าของมือนั้นบ้างไหมอ่ะเวลาทำบุญต้องอธิษฐานนะ
เอ่อส่วนใหญ่อะ หนู เวลาหนูทำบุญหนูจะบอกว่าให้เทวดาที่คุ้มครอง เงี้ยค่ะ
อ่านั่นแหละแต่ว่าต่อไปอ่ะต้องเจาะจงเจ้าของมือนั้นเลย
หนู อ๋อ ค่ะ งั้นเดี๋ยวทุกครั้งหนูจะเจาะจงด้วยค่ะ
เสร็จแล้วหลังจากประสบการณ์ล็อกเก็ตแล้วมีอะไรอีก
ค่ะ เรื่องเหรียญ คือตอนแรกอะหนูได้เหรียญเนื้อสำริดมาก่อน ใช่ไหมคะแล้วหนูก็เลยคล้องสำริดก่อน
ครับ
ตอนนั้นเหรียญเงินยังไม่ได้ เสร็จปุ๊บหนูก็คล้อง พอคล้องขึ้นคอเสร็จก็อธิษฐานตามเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมัยก่อน ๆ เลยอะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะค่ะ คือเขาก็จะเป็นความลับของผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น อย่างหนูอะเป็นครูน้อย ก็คือจะไม่ ไม่เคยรู้เลยว่าใครได้เท่าไร อะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากได้เหรียญมา อยู่ ๆ อะมันก็จะแบบจับพลัดจับผลูที่หนูจะได้รู้ข้อมูลตรงนั้นมาโดยตลอด แล้วก็คือเหมือนหนูก็ขอค่ะ ขอว่าแบบเหมือนให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อะไรอย่างเงี้ย หนูจะบอกว่าตั้งแต่หนูคล้องอะค่ะ หนูไม่เคยที่ได้ขั้นต่ำ <chuckles> บอกไปอย่างงี้
อืมอืม
ถ้าเกิดมีคนอื่นได้ยินเขาจะ แอบ <chuckles>
เอาเป็นว่าเออเป็นว่าสมสมประสบความสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานแล้วกันนะ
ใช่ค่ะประมาณนั้น
แล้วก็มีเหตุให้รู้ความลับตลอดไม่ว่าอะไรก็ตามเออ
ใช่ใช่ค่ะ คือ คือเหมือนจะมีเรื่องอะไรที่แบบเป็นความลับ หรืออะไร ก็คือเรา ถ้าเราอยากรู้สักพักอะค่ะ ก็คือเหมือนจะมันเข้าหูเรา
อืม
จะมีคนมา ไม่ใช่แบบเหมือนมีพรายกระซิบหรืออะไรนะคะ
อืมอืม
จะมีคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นน่ะค่ะ เหมือนมาเล่าให้เราฟัง
อ่า
เหมือนมาปรึกษาเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราจะแบบรู้ความนั้นทุกครั้งที่อยากรู้
นี่แหละเป็นเหตุที่ว่า เหรียญมีแปดเหลี่ยมไงให้รับได้ทุกเหลี่ยมรู้ทุกเหลี่ยมได้ทุกดอกเออนี่นี่เนี่ย
ค่ะ จริง จริงค่ะ แล้วก็คือพอหลังจากนั้นปุ๊บ หนูได้เหรียญเงินมา หนูก็คล้องเหรียญเงิน ก็จะกลายเป็นคนคล้องทั้งเหรียญ <chuckles> เหรียญสำริดและเหรียญเงิน ก็คือเหรียญสำริดหนูไม่กล้าถอด เพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่า คือหนูอยากรู้อะไรแล้วหนูจะได้รู้
อืม
ค่ะ ส่วนเหรียญเงินเนี่ยค่ะ หนู หนูก็คือแบบก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าถ้าได้มาปุ๊บหนูก็จะคล้อง เพราะฉะนั้นหนูก็จะคล้องเหรียญทั้ง
อืม
สอง เหรียญ ถ้าเกิดใครเห็นหนูอะไรก็จะแบบ "เฮ้ย ทำไมคุณคล้อง สอง เหรียญ" คือ คือประมาณนี้ค่ะ ถอดไม่ได้ <chuckles>
อืม และที่ว่าอะไรนะประสบการณ์อีกอันหนึ่งที่ว่าพายุเป็นไง
ค่ะ จังหวัดตากอะค่ะ ปีที่แล้วอะจะมีพายุ อันเนี้ยความเสียหายอะค่ะค่อนข้างรุนแรง
ครับ
ก็คือของหนูอะมันจะเป็นตึกที่มันจะเป็นช่องลมพอดีค่ะแล้วช่วงนั้นน่ะจังหวัดตากอะพายุเข้า
ครับ
แล้วตึกที่หนูอยู่อะค่ะมี สี่ ชั้น พอช่วงที่ลมเข้าอะค่ะ ก็คือความเสียหายอะทั่วทั้งจังหวัดตาก แต่หนูจะขอพูดในตึกของหนู
อืม
ก็คือตึกของหนูอะข้างล่างอะค่ะเขาจะเป็นห้องประชุมที่จะเป็นห้องกระจก เป็นใต้ตึกอาคารใต้ถุนโล่ง เงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วใช้กระจกมากั้นห้องทั้งตึกเป็นห้องประชุม ส่วนชั้นที่ สอง และชั้นที่ สาม และชั้นที่ สี่ อะค่ะ จะเป็นห้องเรียน ก็คือจะเป็นเหมือนกระจก แล้วก็มีขอบเหล็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยปกติ
ครับ
แล้วก็ของหนูอะ หนูจะอยู่ชั้น สาม แต่ความเสียหายของตึกนั้นน่ะค่ะ ชั้นล่างสุดที่ว่าเป็นห้องกระจกหอประชุมเนี่ยนะคะ
ครับ
เสียหายทั้งชั้นเลยค่ะ ก็คือกระจกแตก เก้าอี้ระเนระนาด ถูกพายุอะค่ะพัด เหมือนพัดดาหน้าออกไป เงี้ยค่ะ เก้าอี้โต๊ะประชุม ตามสำนักงาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลิวแบบเต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับ
ส่วนชั้นที่ สอง เนี่ย ก็คือมีกระจกเหมือนพายุเปิดกระจกไป อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแตก ส่วนชั้นบนน่ะค่ะ ก็คือจะมีกระจกแบบเหมือนพายุเปิดกระจก เหมือนเปิดประตูเลยอะค่ะทั้งที่แบบประตูเขาปิดไว้
แล้วก็คือเสียหายทุกชั้น
ใช่ค่ะ ยกเว้นชั้นหนู ชั้นหนูอะค่ะเป็นคอมพิวเตอร์
อา
มี มีคอมพิวเตอร์ทั้งหมด สามสิบหก เครื่อง รวมครูอีกเครื่องหนึ่ง
อืม
ก็คือ สามสิบเจ็ด เครื่อง
ครับ
แล้วก็ชั้นหนูอะกระจกไม่เปิดเลยสักบาน
ครับ
แล้วก็คือน้ำอะค่ะเข้าแค่ตามซอกประตู เหมือนติดตามม่านแล้วก็ย้อยในพื้นค่ะ
อา ๆๆนึกออก ครับ
ส่วนคอมพิวเตอร์อะไม่เปียก ประตูหน้าต่างไม่เปิด ไม่มีกระจกแตกใด ๆ ไม่ ค ไม่มีความเสียหายใด ๆ ถ้า ถ้าคิดเป็นมูลค่าของการซ่อม อย่างเงี้ยค่ะ คอมพิวเตอร์อะไรอยู่ปกติหมดเลยค่ะ
อาเพราะในห้องมีอะไร?
อ๋อ ในห้องนะคะ ก็คือตอนนั้นมีรูปหลวงปู่ค่ะ เป็นรูปผ้ายันต์งานแซยิดค่ะ
อา ๆ ๆ ครับ
แล้วก็มี อ่า ผ้ายันต์ปีนิสิงเหค่ะ
ที่สิงหา
แล้วก็จะมีตะกรุดปฏิสังขาโยค่ะ อยู่หน้าประตู
อื
<chuckles>
ม เล่นของ
ใช่ เต็มค่ะ
<laughs>
เต็มค่ะ อย่างของรูปหลวงปู่นี่ ก็คือพอหนูได้มาหนูก็บูชาที่นั่นเลย อย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วก็เป็น
อันเนี้ยก็คือความเสียหายที่
ก็เป็นชั้นเดียวที่ไม่เป็นไรเลย
ใช่ค่ะ
มีแต่น้ำเข้าซอกกระจกประตูแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
เออ มันก็แปลกนะ ทุกชั้นนี่เสียหายหมด
ก็คืออันเนี้ยหนูหนูเอาลงเฟซไว้ด้วยค่ะ พตอนที่ช่วงนั้นน่ะ
อืม
คือความเสียหายค่อนข้างเยอะมาก คือแบบหนูแบบอัศจรรย์ใจ หนูก็แบบกราบขอบคุณหลวงปู่ แล้วก็แบบลงเฟซ แต่ก็คือไม่กล้าลงเยอะ เพราะว่ากลัวใครมาขโมยตะกรุด <chuckles> เพราะมันเป็นห้องเรียนไงคะซึ่งแบบเราก็จะเปิดโล่ง
<laughs> อันนี้อันตรายแล้วตอนเนี้ยคนรู้แล้ว
อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
<chuckles>
สงสัยต้องเก็บแล้วเที่ยวเนี้ย
อ๋อ
<chuckles>
ค่ะ แล้ว แล้วมีล่าสุดก่อนหน้านี้อีกค่ะ ที่โรงเรียนอะค่ะ มันเป็นโรงเรียนที่แบบไม่สามารถเอารถเข้าไปจอดข้างในได้
ครับ
ค่ะ ก็คือเอารถอะไปจอดที่วัด
อืม
แล้ววัดอะค่ะจะจอดใต้ต้นโพธิ์ แต่คือหนูมีโรงรถที่ อือ ค่อนข้างมาตรฐานน่ะค่ะ แต่ว่าด้วยความที่หลังคามันอาจจะผุ แล้วกิ่งโพธิ์อะค่ะมันเปราะง่าย กิ่งโพธิ์อะค่ะร่วงจากต้นน่ะค่ะ แล้วมาเจาะตรงกลางหลังคาโรงรถหนูเลยค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าวันนั้นน่ะหนูไม่ได้เอารถเข้าไปจอด รู้สึกมันน่าจะเป็นช่วงกลางคืน หรืออะไรเนี่ยค่ะ อันนี้หนูก็เอาลงเฟซไว้ คือถ้ารถจอดอะ
อืม
กิ่งโพธิ์อะมันก็จะต้องแบบทะลุลงมาใส่รถเงี้ยค่ะ
อืมๆ
แต่บนรถหนูก็มีเหรียญค่ะ มีเหรียญสำริด <chuckles>
ไม่ แล้วทำไมวันนั้นอยู่ ๆ ถึงไม่เข้าไปจอดในนั้นครับ?
หนูไม่แน่ใจว่ามันเป็นช่วงกลางคืนหรือไง ก็คือหนูมาอีกทีอะ เพื่อจะเอาไปจอดในตอนเช้าอะค่ะ ก็คือมีกิ่งไว้แล้ว
อืมๆ
เงี้ยค่ะค่ะ
ก็แคล้วคลาดไป
พลาดไป ก็คือไม่ ไม่โดนค่ะ แต่ว่าก็คือซ่อมโรงรถอะไรไป
อืม
แต่คือไม่เสียหายถึงรถ ไม่เสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ ถ้าคือใครไม่รู้อะ เขาก็จะนึกว่าหนูแบบไอ้นี่ แต่คือหนูอะมีประสบการณ์ทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ <chuckles>
อืม ๆ เนี่ยวันนี้ก็เป็นประสบการณ์คร่าว
สุดมาก
ๆ ของครูเอี้ยง คือตั้งแต่บูชามาชีวิตก็เปลี่ยนไปนะ
ใช่ค่ะ ก็คือดีขึ้นเรื่อย ๆค่ะ
อืม อ้าว อีกนิดหนึ่ง ครูเอี้ยงประสบการณ์กรวดน้ำมีไหม?
คือประสบการณ์กรวดน้ำอะค่ะ ตอนนั้นน่ะได้มาแรก ๆ เลยค่ะ ก็คือช่วงแรกอะชีวิตหนูอะ พูดจริง ๆ เลยค่ะว่าตกต่ำถึงขั้นสุด ขั้นสุดที่แบบเหมือนชีวิตไม่เหลืออะไรแล้ว เริ่มที่จะแบบคิดสั้นไปในทางที่ไม่ดีแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือมาพบหลวงปู่ พอมาพบหลวงปู่ก็คือแบบเหมือนก็ทำบุญกรวดน้ำตามสายแนวทางของเรา เงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็คือหนูอะจะกรวดน้ำที่ต้นมะม่วงต้นหนึ่งค่ะ ก็คือแรก ๆ ที่กรวดก็คือเหมือนต้นมะม่วงก็คือน่ากลัวอะ เหมือนแบบมีอะไรเขย่า มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วหลังสุดอะต้นมะม่วงต้นเนี้ยค่ะ เขา เขาจะมี สอง ต้นคู่ค่ะ แล้วอยู่ ๆ อีกต้นหนึ่งอะคือตายไปเลยค่ะอา แล้วก็อีกต้นหนึ่ง
อืม
ณ ตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ ก็คืออีกกิ่งหนึ่งอะ คืออยู่ ๆ ก็ตายไปเลย แล้วก็คืออีกกิ่งหนึ่งอะก็เจริญงอกงาม แล้วก็ออกดอกออกผล ประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วหมายถึง
หนูไม่แน่ใจว่าจะมียังไงหรือเปล่า
ตอนไปกวดนี่คือมีอะไรมาขย่มต้นไม้ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่มองไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะ
ใช่ไม่ใช่หนูเหรอ
โอ้ ต้น ต้นมะม่วงต้นใหญ่มากเลยค่ะ <chuckles>
หลายคน
ไม่ใช่หนู ค่ะคือ
เออหลายคนประสบการณ์
ถ้าเป็นคน ก็คือคนขย่มมันถึงจะขย่มได้เลยนะคะเพราะว่าต้นมะม่วงต้นใหญ่มากค่ะ
อืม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  อืมแต่ก็คือชีวิตมาก็ผ่านมาได้เรื่อย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือเหมือน เหมือนก็ผ่านมาได้เรื่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อย
ๆผมก็
ๆ คล่องตัวขึ้นเรื่อย ๆค่ะ
เออก็ยินดีกับคุณครูเอี้ยงด้วยนะที่ก็ปฏิบัติมาด้วยตัวเองทั้งนั้นน่ะส่วนใหญ่ก็คือปฏิบัติด้วยตัวเองอ่ะมันไม่ได้ไปพึ่งใครอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูเอี้ยงนะครับสำหรับประสบการณ์ทุกอย่างนะครับสวัสดีครับครูเอี้ยง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกคืนสวดมนต์และขอพร ขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีและ be strong ไม่ให้หวั่นไหวกับคำนินทาและสายตาที่คอยมองจากคนที่มองว่างมงายทั้งๆที่เขาไม่เคยลอง ยังคงยึดทางเดินตามที่ครูบาอาจารย์สอน และยังศรัทธาแม้ในวันที่ชีวิตมัวหมอง ท่านยังอยู่ภายในใจไม่อาจเห็นด้วยตามอง แต่ในวันที่ล้มลงท่านยังคงอยู่เพื่อคอยประคอง เริ่มจากหนึ่งคน